การเลิกคิดเยอะและทำทันทีเป็นเทคนิคที่ช่วยให้เราสามารถออกจากภาวะที่หมกมุ่นกับความคิดและความกังวลมากเกินไปซึ่งมักทำให้เราลังเลหรือไม่ได้เริ่มต้นทำสิ่งงอต่างๆสิ่งนี้ช่วยให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นในการลงมือทำทันทีและไม่ปล่อยให้ความคิดที่ซับซ้อนมาขัดขวางการกระทำของเรานี่คือเทคนิคที่สามารถใช้เพื่อทำให้การลงมือทำทันทีเป็นเรื่องง่ายขึ้นมีสิบข้อมาเล่าสู่กันฟังเริ่มที่ข้อที่หนึ่ง ตั้งเป้าหมายที่ชัดเจนและเฉพาะเจาะจงการตั้งเป้าหมายที่มีความชัดเจนและเฉพาะเจาะจงจะช่วยให้คุณไม่หลงทางหรือคิดมากเกินไปเมื่อเปมาหมายชัดเจนแล้วคุณสามารถรู้ได้ว่าต้องเริ่มต้นทำอะไรไม่ต้องใช้เวลานานในการคิดว่าจะเริ่มต้นอย่างไร สอง ใช้เทคนิค ห้า วินาที วิธีการนี้มาจากเมโรเบิร์นส์ผู้เขียนหนังสือ The ห้า Second Rule เทคนิคนี้บอกว่าเมื่อคุณคิดที่จะทำอะไรที่มีความสำคัญหรือกิจกรรมที่คุณรู้สึกลังเลหรือกลัวให้คุณตัดสินใจทำทันทีภายใน ห้า วินาที โดยการนับจาก ห้า ถึง หนึ่ง และทำมันทันทีเช่นถ้าคุณอยากจะเริ่มทำงานหรือเริ่มการออกกำลังกายแค่เริ่มทำเลยก่อนที่ความคิดอื่นๆจะเข้ามาอยู่ดักคุณ สาม เลิกคิดเรื่องผลลัพธ์ทันทีหนึ่งในสาเหตุที่ทำให้เราคิดมากเกินไปคือตัวความกังวลเกี่ยวกับผลลัพธ์เช่นถ้าทำผิดจะเป็นอย่างไรหรือจะสำเร็จไหมเทคนิคคือให้เปลี่ยนความคิดไปที่การลงมือทำในขั้นตอนแรกโดยไม่ต้องกังวลผลลัพธ์ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรคิดแค่แค่ทำให้มันเริ่มขึ้นก่อน สี่ แบ่งงานออกเป็นขั้นตอนย่อยๆหากงานดูเหมือนจะใหญ่และยากเกินไปอาจจะทำให้คุณรู้สึกท้อและคิดมากบางครั้งการทำงานในขั้นตอนย่อยๆจะทำให้มันดูง่ายขึ้นเช่นแทนที่จะคิดว่าจะทำโครงการทั้งหมดให้สำเร็จในครั้งเดียวให้แบ่งเป็นขั้นตอนเล็กๆเช่นเริ่มจากการค้นคว้าข้อมูลก่อนหรือเขียนเค้าโครงสิบนาทีแรก ห้า ใช้เทคนิคทำตอนนี้การบอกกับตัวเองว่าทำตอนนี้ให้กับทุกๆสิ่งที่ต้องการทำจะช่วยให้เราหยุดการคิดเยอะและเริ่มลงมือทำได้ทันทีเทคนิคนี้มักจะใช้ในการทำกิจกรรมที่เรามักจะเลื่อนออกไปเช่นทำตอนนี้แทนการบอกตัวเองว่าเดี๋ยวก่อนหรืออีกนิดหกตั้งเวลา Pomodoro Technique เทคนิคนี้คือการตั้งเวลา ยี่สิบห้า นาทีในการทำงานและ ห้า นาทีในการพัก ซึ่งช่วยให้คุณสามารถโฟกัสกับการทำงานโดยไม่ต้องคิดเยอะโดยตัดสินใจที่จะทำให้เสร็จในเวลา ยี่สิบห้า นาที หากทำเสร็จในช่วงเวลานั้นก็จะมีความรู้สึกสำเร็จและไม่ต้องกังวลกับเวลา เจ็ด บังคับตัวเองให้ทำในตอนนอนนี้ หากยังลังเลให้บังคับตัวเองให้อย่างน้อย เริ่มทำ ห้าถึงสิบ นาทีแรก หลังจากนั้นคุณจะพบว่าการทำงานนั้นไม่ยากเกินนอไปและคุณสามารถทำมันต่อไปได้ แปด เปลี่ยนความคิดต้องทำให้สมบูรณ์อย่าไปกังวลว่าทุกอย่างต้องสมบูรณ์แบบตั้งแต่เริ่มต้นการเริ่มต้นทำบางสิ่งโดยไม่คิดมากจะช่วยให้คุณเรียนรู้และปรับปรุงในระหว่างทางโดยยอที่ไม่ต้องรอจนกว่าจะพร้อม แบบสมบูรณ์ เก้า ใช้เทคนิคเดินหน้าหรืออ้ำเหลวบางครั้งเราอาจจะกลัวการทำผิดพลาด แต่สิ่งสำคัญคือการทำให้มันเกิดขึ้นแล้ว เรียนรู้จากมันถ้าคุณทำผิดพลาด ก็ไม่เป็นไรแค่เดินหน้าต่อไปสิ่งสำคัญคือการลงมือทำให้ได้ก่อนและข้อสุดท้ายข้อ สิบ สร้างสภาพแวดล้อมที่กระตุ้นการทำงานสร้างพื้นที่ที่เหมาะสมกับการทำงานเช่นการจัดโต๊ะให้สะอาด หรือการเลือกสถานที่ที่ทำให้คุณมีสมาธิ ในการทำงานสิ่งแวดล้อมจะช่วยให้คุณเริ่มทำสิ่งต่างๆได้เร็วขึ้นเทคนิคเหล่านี้จะช่วยให้คุณเลิกคิดเยอะและทำทันทีได้โดยไม่ต้องปล่อยให้ความคิดที่เกินไปหยุดการกระทำของคุณการฝึกฝนและทำตามวิธีนี้บ่อยๆจะช่วยให้คุณตัดสินใจและลงมือทำได้เร็วขึ้นในทุกๆด้านของชีวิต